ก็สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ พบกับผมสอพินแก้ว ใน ซีรีส์ของคลิปชุดภาษาเสียงเพลง นะครับภาษาเสียงเพลงเป็นเรื่องราวที่ยาวมากพูดกัน3วัน7วันไม่มีทางจบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่4แล้วนะครับของชุดนี้ การที่นำเสนอ เนื้อหาสาระของภาษาเสียงเพลงนี้ก็เพราะว่า ตัวผมเอง ในสมัยที่ยังเป็นเด็กวัยรุ่น ละอ่อนนั้น <laughs> อายุ16 16จริงๆ16 17 18แต่สำหรับตอนนี้16เหมือนกันแต่16กลับหลังหันมาได้ 5-6 ปี นะครับปัญหาที่พบก็คือตั้งแต่ที่ผมฝึกหัดเล่นดนตรีมา ตั้งแต่อายุ16 14 15 16นั้น พบปัญหาแรกเลยก็คือดนตรีมันเรียนรู้ยากยิ่งเลยนะครับ วันเวลาผ่านไป เหมือนโกวัยเหมือนโกหกจาก16ตรงๆ ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน16กับหลังหันมาได้ 5-6 ปีเนี่ย ก็ ตกผลึก ประสบการณ์ความรู้ความคิดความเข้าใจทั้งหลายทั้งปวงในทางด้านดนตรีออกมา ก็พบว่าเอ๊ะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง ทำไมมันถึงยากอะไรกันแน่ที่มันขาดหายไป นะครับเราข้ามอะไรกันไปหรือเปล่าในที่สุดก็ตกผลึกมาเป็นซีรีส์ชุด ภาษาเสียงเพลงนี้นะครับแล้วก็พบว่า ภาษาเสียงเพลงนี้แหละ มันเป็นวิวัฒนาการที่ ดูเหมือนว่าจะขาดหายไป จาก3คลิปที่ผ่านมานั้น ภาพมันอาจจะยังไม่ชัดหรือไม่ได้พูดถึงให้เห็นภาพชัดเจนว่า ทั้งกระบวนการมันเป็นอย่างไร วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนตรงนี้ว่าภาษาเสียงเพลงนี่แหละมันเป็นวิวัฒนาการที่น่าจะขาดหายไปหรือเปล่า นะครับ ก็ ย้อนเล่าความกันเพื่อท่านประกอบ ความ เข้าใจหรือท่านที่เพิ่งมาพบกับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ3คลิปแรกนั้นเราก็พูดกันถึงเรื่องภาษา ซึ่งภาษาเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเปล่งเสียงจากอวัยวะส่วนหนึ่งที่ธรรมชาติให้มนุษย์ทุกคนมาเลยก็คือหลอดเสียง หลอดเสียงเนี่ยสามารถเปล่งเสียงออกมาได้2แขนงนะครับ2ด้าน2เรื่องคือเป็นเสียงพูด สื่อสารพูดจาพูดคุยกันกับเสียงเพลงแต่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 ว่าไปนะครับก็คือหลอดเสียงเนี่ยเป็นทั้งเครื่องมือสื่อสารและเป็นทั้งเครื่องดนตรี นะครับในเครื่องมือสื่อสารเสียงพูดนั้นก็เป็นภาษา ในเริ่มแรกก็เป็นภาษาเสียงพูดก่อน นะครับ ก็เอาคำว่าเสียงไว้ในวงเล็บ เสียงพูดก็จะประกอบเราอยู่ในภาษาไทยเราอยู่เป็นคนไทยนะเราใช้ภาษาไทย ภาษาไทยก็จะประกอบด้วยเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ภาษาไทยเป็นภาษาที่เหมือนเสียงดนตรีเพราะว่าเสียงวรรณยุกต์นี่แหละนะครับภาษาอื่นๆเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยแทบจะไม่มีวรรณยุกต์มากเลยของเราเนี่ยจนกระทั่ง หลายชาติยอมรับเลยว่าภาษาไทยเนี่ย มีลักษณะเหมือนเสียงดนตรี นะครับก็เพราะเสียงวรรณยุกต์เนี่ยนะครับนะพยัญชนะก็ตั้ง44ตัวเสียงสระเยอะแยะเลยแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะครับก็เกิดเป็นภาษาเสียงพูดขึ้น สำหรับภาษาเสียงเพลง ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับถ้าได้รู้แล้วแล้วก็ขณะนี้ท่านก็เริ่มจะได้รู้จากคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็คลิป3คลิปที่ผ่านมานั้น ภาษาเสียงเพลงมีเสียงวรรณยุกต์แค่7นะฮะทำไมบวก1ก็เวลาผันเสียงให้ครบมันจะต้องเอา1ไปปิดท้ายฮะ1 2 3 4 5 6 7 1เนี่ยฮะ ถ้าขานเฉพาะชุดนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับ ขานเสียงแล้วออกเสียงตามเสียงลำดับที่มาเลยนะครับ เป็นเสียงวรรณยุกต์7บวก1ลำดับ ครับ ภาษา แยกระดับการเรียนรู้ได้เป็น2ระดับคือระดับฟังรู้ พูดได้ซึ่งหรือจะเรียกแบบทางวิชาการว่าระดับปฐมภูมิฟังรู้พูดได้เด็กทารกเกิดมาก็ฟังให้รู้ก่อนพูดให้ได้ก่อนนะครับปฐมภูมิเลยระดับตั้งแต่อ้อมอก ภาษาฟังรู้พูดได้เนี่ยโรงเรียนมาสอนเฉพาะในส่วน เติมนะครับแต่ส่วนระดับอ้อมอกเนี่ยคนที่สอนนี่ ไม่ได้จบวิชาการศึกษาใดๆมาเลยนะครับน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะครับฟังรู้พูดได้แล้วก็ส่งไปที่โรงเรียนต่อไปไปเรียนทั้งการ เขียนได้อ่านออกนะครับแต่จริงๆแล้วระดับการฟังรู้นี่ฟังตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลย ครับเป็นต้นมานะครับส่วนภาษาดนตรีนี่ก็น่าจะฟังแต่ว่าได้ฟังแค่เสียงเพลงครับ นะครับสองระดับการเรียนรู้เนี่ยก็ทำให้ภาษาก็เกิดเป็นพื้นฐาน ในการใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ ภาษาทั้งฟังรู้พูดได้เนี่ยเมื่อชำนาญแล้วคล่องแคล่วคล่องแล้วก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการไปสู่จากระดับภาษาก็จะต่อยอดไปสู่ระดับศิลปะ เรื่องศิลปะที่เกิดจากภาษาเสียงพูดก็จะไปใช้ในวิชาชีพต่างๆนะครับรวมเรียกกันว่าศิลปะในด้านอาชีพหรือศิลปาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเขียนไม่ว่าจะเป็นทนายความไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาหรืออาชีพอื่นๆต่างๆใดๆก็ตาม อาชีพทั้งหลายในระดับศิลปาชีพนี่นะครับไม่มีทางเรียนรู้ได้เลยถ้าไม่ได้ผ่านภาษาในระดับฟังรู้พูดได้มาก่อน ครับดังนั้นภาษาเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับ การเรียนรู้ในระดับภาษาเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในระดับศิลปาชีพ เมื่อไปประกอบศิลปาชีพได้ผลสำเร็จลุล่วงด้วยดี เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขความสมบูรณ์แล้วแต่อะไรก็ตามนะครับ ก็จะได้ปริญญาชีวิต <laughs> นะครับ ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีนี่ได้จากการเรียนรู้ในมหาลัย ปริญญาชีวิตได้จากการประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพต่างๆ ด้วยศิลปะในอาชีพนั้นๆนะครับ ภาษาเสียงพูดก็เป็นเรื่องราวนำไปใช้ในภาษาศิลปาชีพ ส่วนภาษาเสียงเพลง ก็ นำไปใช้ในการ เรียนรู้ หรือในระดับ ศิลปะดนตรี นะครับ ก็คือการเล่นดนตรีให้เป็นเพลง ให้เกิดเป็นเสียงเพลงขึ้นมานะครับ ถ้าได้เรียนรู้ มาภาษาตั้งแต่ระดับภาษาเสียงเพลงเนี่ยจะง่ายขึ้นเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือสิ่งที่ผมพบมา เพราะว่าย้อนไปว่าผมพบปัญหาว่าทำไมดนตรีมันถึงยาก และในที่สุดผมก็พบปัญหานี่ไงว่าภาษาเสียงเพลงนี้หรือเปล่าเป็นวิวัฒนาการที่มันขาดหายไปช่วงหนึ่ง เอาละครับ เราก็ไปต่อนะมากลับมาที่หัวข้อวันนี้นะครับ ภาษาทั้งเสียงพูดทั้งเสียงเพลงเนี่ย มันเกิดขึ้นมากับ อวัยวะเดียวกันเลย ก็คือหลอดเสียง ในด้านหนึ่งใช้มันเป็นเครื่องมือสื่อสารเสียงพูด ด้านหนึ่งใช้เป็นเครื่องดนตรีคือเสียงเพลง นะครับ จะเห็นว่าภาษาเสียงเพลงผมทำตัวแดงไว้ นะครับ เสียงพูดเนี่ยก็ ภาษาไทยพยัญชนะสระวรรณยุกต์ มีเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์นี่ประกอบกันนะครับ ฟังรู้ฟังให้รู้พูดให้ได้ นะครับ หลังจากนั้นฟังรู้พูดได้แล้วในระดับอ้อมอกผ่านมาก็มาระดับอนุบาลประถมมัธยมนี่ก็จะไปถึงเรื่องอักษรพูดละ ก็ นำเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไปเขียนเป็นตัวอักษร แล้วก็เขียนให้ได้อ่านให้ออกนะครับ ส่วนเสียงเพลงเนี่ย ไม่มีการพูดถึงเลย นะครับ เพราะตั้งแต่ผมจำความได้ เสียงเพลง ที่ผมได้พบในโรงเรียนก็คือ วิชาขับร้อง สอนแค่ให้ร้องเพลง แต่ไม่ได้รู้เรื่องราวใดๆกับเสียงเพลงเลยนะครับ สอนให้แค่ร้องเพลงได้เท่านั้นเอง งั้น ตรงเสียงเพลงนี้จะนิ่งอยู่ระยะหนึ่ง ภาษา เสียงพูดเนี่ยได้ถูกยกระดับไปเป็นในระดับศิลปะ เกิดเป็นศิลปาชีพให้กับอาชีพต่างๆ นักเขียนทนายความผู้พิพากษาหรืออื่นๆต่างๆใดๆ ทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับ สำหรับเสียงเพลง ไม่มีการขยับใดๆเลยตั้งแต่ผมจำความได้เพราะผมหัดเล่นดนตรีอายุ34 15 16นั่นนะครับผมเจอระดับศิลปะคือจับเครื่องดนตรีแล้วเล่นให้เป็นเพลงเลย นะศิลปะแรกเลยที่เจอในโรงเรียนก็คือร้องเพลง แต่เป็นแค่การร้องเพลง มันไม่ใช่ภาษาเสียงเพลงเพราะถ้าภาษาเสียงเพลงมันจะต้องฟังรู้พูดได้ฟังออก นะครับ ปรากฏว่าไม่มีครับมีแต่ร้องเพลงอย่างเดียวแต่การร้องเพลงเนี่ยซึ่งใน ถ้าสามารถหรือเราจะต้องเรียนต่อไปเนี่ยการร้องเพลงคือ คุณสมบัติข้อแรก ที่ ผู้เรียนภาษาเสียงเพลงจะต้องทำให้ได้นะครับคือร้องเพลงไม่ใช่ร้องเพราะนะแต่ร้องเพลงไม่เพี้ยนไงได้ทำนองไม่เพี้ยนเท่านั้นเองดังนั้นแต่ว่าร้องเพลงเนี่ย ไปปรากฏอยู่ในระดับศิลปะดนตรีแล้วและทั้งประเทศเราทั้งโลกเรานะครับเริ่มดนตรีกันที่ศิลปะดนตรีเลยคือพยายามทำให้เกิดเสียงเพลงขึ้น นะครับโดยไม่ได้เรียนรู้มาจากภาษาเสียงเพลงมาก่อนเลย ครับร้องเพลงหรือจะไปหัดเขียนหัดอ่านตัวโน้ต ก็ว่าไปบางนักดนตรีที่ข้ามขั้นเลยก็ไม่ได้เขียนอ่านตัวโน้ตเลยข้ามไปเล่นดนตรีก็เรียกว่าเล่น by heart เล่นไม่ได้ใช้โน้ตนะครับไม่ต้องอ่านโน้ตเล่นมั่วๆก็บอกว่าเล่น by heart <laughs> ความจริงเล่น by heart นี่มันต้องเล่นโดยรู้และเข้าใจนะครับ อะไรก็ได้ทั้งร้องทั้งเพลงทั้งเล่นนะจะเล่นโดยการอ่านหรือจะเล่นด้วย by heart ก็ตามให้เป็นเพลงเนี่ยมันอยู่ในระดับศิลปะดนตรีเลย นะครับ จะเห็นว่า ย้อนกลับไปที่ภาษาเสียงเพลง เป็นช่องว่างอยู่ นะครับไม่มีการพูดถึงไม่มีการอะไรเลย ถ้ามีคนพูดถึงนะผมไม่ได้ทำคลิปชุดนี้แหละ ไม่ได้นำเสนอสู่สังคมชุดนี้หรอกนะครับไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อน ผมผ่านโลกมา16กับหลังหันมาได้ 5-6 ปีก็คือ ตอนนี้66แล้ว นะครับผมไม่พบเลยนะไม่เคยมีใครสอนให้ฟังเสียงเพลงแล้วฟังออกมาเป็นวรรณยุกต์นะครับ กล้าจะพูดได้เลยว่ามีผมนี่แหละ คนแรกที่บ้าๆบอๆสอนให้คนฟังเสียงเพลงแล้วก็ฟังให้รู้แล้วก็เขียนให้ได้ จากเสียงเพลงที่ได้ฟังนั้นจากทำนองเพลงที่ได้ฟังนั้น นะครับ เมื่อผมพบ ความจริงหลังจากที่ตกผลึกมาละหกละเหินละเหเร่ร่อนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วก็แยกออกไปประกอบอาชีพอื่นบ้างจนกระทั่งกลับมา ถึงทางด้านนี้อีกแล้วก็มาตกผลึกเอา นะครับตอนแรกเนี่ยตกผลึกได้ เล่น by heart ได้เล่น by heart ได้ตั้งแต่สมัย20กว่าๆแล้วฮะ10 10 14 17 18ที่ร่วมวงนั้นก็เริ่มเล่น by heart ได้บ้างแล้ว นะครับแต่ว่า ไม่เคยรู้ไม่เคยมาแยกแยะนะครับ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ สรุปออกมาได้เลยวรรณยุกต์เนี่ยมีอยู่7เสียง นะฮะ7บวก1ลำดับทุกนักดนตรีทุกคนเคยไล่สเกลทั้งนั้นเลยนะครับในทุกคีย์เลย ฟังเสียงยังไงไม่ว่าจะระดับสูงระดับต่ำยังไงก็ตาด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 าที่เรียกว่าไล่สเกลนี่ครับแต่ไม่เคยมีใครตกผลึกเอามาออกมาบอกเลยว่าเนี่ยมันคือวรรณยุกต์ที่สามารถจับได้เลยเพราะว่าไม่ว่าอยู่ในคีย์ใดๆไล่คีย์ไล่สเกลกลับไปมันก็ได้7บวก1เสียงนี่แหละครับนะครับ ผมก็เอามาตกผลึกเป็นวรรณยุกต์7บวก1ลำดับนี้นะครับ ผันเสียงไปอะไรต่ออะไรไปว่าไปแล้ว เห็นได้จากวรรณยุกต์ต่างๆนั้นนะครับเอามาเป็นอักษรเพลง จากเสียงเพลงก็เป็นอักษรเพลงอักษรเพลงเลเวลแรกก็คือ จน เลขวรรณยุกต์ทั้ง7ตัวนี้นะครับพอเขียนตูมมันก็กลายเป็นโน้ตตัวเลขนะครับโน้ต7ตัวนี้ เป็นโน้ตตัวเลข ซึ่งท่านที่ไม่ได้ศึกษาดนตรีมาแล้วก็เดินตามหลังฝรั่งก็จะบอกโน้ตตัวเลขฉันไม่เรียนฉันไม่เอาฉันต้องสากลต้องเรียนโน้ตบนบรรทัด5เส้นอันนั้นเป็นเลเวล3เลเวล2คือโน้ตตัวอักษรครับดอลมาฟอซอลทอนี่แหละนะครับ แต่ผมเขียนถ้าเอาโดนำก็เรียกว่าแถวโดถ้าเอาฟานำก็เรียกว่าแถวฟาถ้าเอามีนำก็เรียกว่าแถวมี นะครับผันเสียงทั้ง7เสียงเนี่ยในทุกแถวเลยโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดนะครับฟาซอลลาทีโดเรมีฟาฟามีเรโดทีลาซอนฟาอย่างนี้เป็นต้นนะครับผันทุกแถวเลยแล้วก็เขียนเป็นตัวอักษรได้ จะ อยู่ในคีย์ใดตก2อย่างนะโน้ตตัวเลขแล้วก็โน้ตตัวอักษรแล้วก็เอาไปเขียนเป็นบนบรรทัด5เส้น ที่ซึ่ง มันจะมีตำแหน่งเดียวกันนี่แหละแต่เรียกได้2ระบบแล้วอ่านแบบระบบ Capital Letter System ของตัวอักษรใหญ่ของอังกฤษก็ A B C D E F G นะครับเขียนเวลาอ่านนะครับแต่เขียนในตำแหน่งเดียวบนบรรทัด5เส้นถ้าอ่านแบบ อีกระบบหนึ่งคือระบบซอนฟาก็อ่านเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด ใน ระบบ letter system เขาจะเรียกว่า G clef กับ F clef แต่ถ้าในระบบซอนฟาเขาจะเรียกกุญแจซอนกับกุญแจฟาอย่างนี้เป็นต้นเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกนานครับอีกหลายคลิปกว่าที่เราจะได้ไปถึงตรงนั้นกัน เอาละครับจากเสียงเพลงก็ไปสู่อักษรเพลงนะครับ ตรงนี้แหละ ก็เป็นคำถามว่า เราเล่นดนตรีกันมาตั้งเยอะตั้งแยะเราได้ยินเสียงเพลงทำนองเพลงดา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  เพลงประโยคหนึ่งของประโยคแรกของเพลงสรรเสริญพระบารมี เรารู้ ว่าทำนองที่ได้ยินเนี่ย เป็นทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับเรารู้ว่าเนื้อเพลงคือข้าวรพุทธเจ้า แต่มีกี่ท่านครับจะรู้ว่ามันมาจากเสียงลำดับที่1เสียงลำดับที่2เสียงลำดับที่3 1 2 1 2 3 1นะครับ เพลง แต่แดแด แดแดแดแต่แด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 เสียงเนี่ยมาจากเสียงลำดับที่1 2 3และ3 2 1 1 2 3 3 2 1แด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  เราฟังเรารู้ไหมครับเราได้ยินแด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 เนี่ยนะฮะ เราฟังรู้นะ ว่ามันเป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่ถ้าอยู่ใน แถวตัวแถวโดแล้วจะเป็นเสียงใดบ้างถ้าอยู่ในแถวฟาแล้วเป็นเสียงใดบ้างนะครับถ้าอยู่บนกุญแจซอนแล้วจะต้องเขียนยังไงอยู่บนกุญแจฟาเขียนยังไง นะครับ เราเอาไปเขียนได้แล้วเราอ่านกลับมาได้ไหมนะครับนี่คือ ภาษาเสียงเพลงแล้วก็เป็น หัวข้อของวันของคลิปนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับในกรอบสีแดงที่เสียงเพลงภาษาเสียงเพลง แล้วพัฒนาเป็นภาษาอักษรเพลง เนี่ยนะครับ เป็นวิวัฒนาการที่ขาดหายไป ซึ่งผมก็ยืนยันแล้วว่าหลังตั้งแต่ผมหัดเล่นดนตรีมานะครับเราคนส่วนใหญ่เลยทั้งโลกนะเราไปเริ่มกันที่ศิลปะดนตรีนะครับ ไปเขียนโน้ตอ่านโน้ตเลยเราเลยไม่เคยฟังเสียง ดนตรีเลยไม่เคยฟังออกเลยว่าเสียงดนตรีที่มีแค่7เสียงเนี่ย น้อยกว่าวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์มากกว่าภาษาไทยสองเสียง แต่เสียงสระเสียงพยัญชนะไม่มีเลยเนี่ย เราเรียนแค่7 บวก 1เสียงเนี่ยนะครับหรือ7เสียงล้วนๆเนี่ย แต่เราไม่ได้เรียนกันถ้าทำให้เราฟังไม่รู้พูดไม่ได้ นะครับสำหรับเหตุอื่นๆ ที่จะประกอบอีกว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยจะฟังรู้พูดได้มันยังมีบริบทอื่นก็ต้องอยู่ในคลิปอื่นๆใดๆต่อไปเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเกินพอสมควรนะครับ17 นาทีแล้วกำลังจะ18นาทีแล้วเอาละครับก็ลองย้อนฟังคลิปนี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับแล้วลองตอบคำถามตัวเองดูนะครับว่าใช่ไหมภาษาเสียงเพลงนี้หรือเปล่าที่เราไม่ได้เรียนกันเลยวิวัฒนาการที่เราขาดหายเราไปเริ่มเรียนรู้ดนตรีกันในระดับศิลปะเลยคือเล่นดนตรีให้เป็นเพลงเลยโดยไม่เคยฟังเสียงดนตรีไม่เคยรู้เลยว่าเสียงดนตรีที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงอะไรอย่างไรนะครับ ลองย้อนกันไปดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแลกความขอบคุณจากส.พินแก้วนะครับพบกันต่อไปในคลิป ถัดๆอื่นๆต่อๆไป 18 นาทีกว่าๆแล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ